โอเคค่ะพูดถึงพี่ออฟก่อนเลยกับโปรเจกต์นี้ค่ะพี่ออฟค่ะความตั้งใจยังไงบ้าง
ครับโอ้ก็พี่เจตคนกลางก็เป็นโปรเจกต์ที่แบบ ยืดยาวมาก <laughs> สำหรับตรงนี้ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นเนาะว่าจริงๆเราก็เคยพยายามที่จะทำมารอบหนึ่งก็อาจจะแบบมีแบบเหตุสุดวิสัยใดๆ ก็ต้องมาเริ่มทำกันใหม่ครับ ก็ มีการปรับเปลี่ยนอะไรเยอะเหมือนกัน เพราะว่าด้วยความที่ตอนนั้นเราก็เนาะเราต้องรื้อบทอะไรใหม่ทุกอย่างเลยครับจากครั้งแรกที่เราทำทีนี้พอเราได้น้องติวเตอร์น้องยิมมาเล่นนะครับเราอาจจะต้องมีการปรับอะไรบางอย่างเนาะ character หรือเนื้อหาบางส่วน เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ว่าในนิยายเนี่ยพี่เจตจะมาก่อนอานนท์แต่ว่าเนี้ยเราต้องสลับให้อานนท์มาก่อนพี่เจตดังนั้นมันอาจจะมีอะไรที่แบบ ปรับเปลี่ยนเยอะ แต่ก็ต้องขอบคุณนักเขียนที่เขาแบบใจกว้างมากๆ ให้เราแบบปรับ ตามสมควรเลย แล้วก็ปรับ character ตามสิ่งที่น้องถนัดอะไรเงี้ยครับก็เป็นโปรเจกต์ที่อยากจะฝากทุกคนจริงๆ เพราะว่าทุกคนก็ตั้งใจมากๆ โดยเฉพาะน้องๆที่แบบ ก็ตั้งใจกันสุดพลังเลยครับ ตัวผมเองผมอาจจะช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงที่ทำดื้อเฮีย แต่ว่าก็รับรู้แบบการทำงานตลอดว่าทุกคนตั้งใจมากครับ
พี่นะคะมันเป็นการต่อเนื่องมาจากของเราด้วยเป็นไงบ้าง
คล้ายๆกับพี่ออฟค่ะ จริงๆก็มีการตอนแรกช่วงกระบวนการในการเขียนบทอะเราก็ค่อนข้างคิดกันเยอะมากว่าปรับยังไงให้มันเข้ากับตัวนักแสดงแล้วส่งเสริมทั้งตัวนักแสดงกับบทไปด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็พอคิวแรกที่ได้ถ่ายทำติวเตอร์ยิมก็รู้สึกว่า มันลงตัวที่สุดณเวลานั้นมาก ๆแล้ว ก็เห็นด้วยกับพี่ออฟด้วยว่าทุกคนตั้งใจทำงานมาก ๆเลย แล้วก็ถึงไม่มีเวลาแต่เขาก็ตรวจเทปนะ แบบตรวจเทปอย่างหนักหน่วงมาก ๆด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยจริง ๆ มีพี่ยิวพี่เตอร์มาช่วยให้กำลังใจตลอดเวลาด้วยอะไรเงี้ยก็ อยากฝากโปรเจกต์นี้ด้วย เพราะเราอยู่กันมาประมาณแบบ
โอ้นานนะ
หลายปีมาก ๆแล้วอะค่ะ
พี่เจต
แล้วก็น้องๆตั้งใจกันทุกคนจริง ๆค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างสองคนนักแสดง ให้สักกี่คะแนนดีคะพี่
น่ารักไหม
คือผมก็จะได้แบบว่าสอบถามทุกคนตลอดแบบว่า คือตอนเรากำกับดื้อเฮียเราก็จะแบบเทค
เป็นไงบ้าง
ถามอะไรเงี้ยทีมงานใดๆเขาก็จะบอกว่าน้องๆเต็มที่มากครับ แล้วก็ ทีมงานก็คือแบบ feel good เหมือนซีรีส์เลยทุก
จริงๆแล้วพี่ออก็มีในขนาดบอกว่าแบบน่ารักน่ารักขนาดนั้นเลยเหรอมันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ลุ้นเหมือนกันว่าแบบจะเป็นยังไง แล้วก็รู้สึกว่าตัวน้องๆเองครับว่าคิดว่าทุกคนก็เห็นแหละว่าจริงๆตั้งแต่แบบนิ่งเฮียเนาะที่เล่นมาด้วยกันจนถึงตอนนี้น้องก็มีพัฒนาการแบบค่อนข้างชัดเจน
ครับ
ค่ะ
เขาติด character มาออกงานอีเวนต์ด้วยนะสองคนเนี้ย
ครับ นี่หรอ
ลองสังเกตดูดีๆ energy มันเพิ่มขึ้นนะมันแบบว่าอ่ะปกติก็จะแบบว่านั่นแต่ตอนนี้คือเป็นพี่เจตน้องไม้ตลอดเวลาละ
จริงจริงจริง
เออแสดงความเป็นตัวละคร
เออ
ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ
ใช่ค่ะ น่ารัก
ผมก็อะไรที่ดีๆจากพี่เจตผมก็เก็บมาบ้าง
แต่ก็มีดราม่านะแบบว่าอุ้ยอยู่กับบทนี้มาตลอดกี่เดือนไม่รู้
รู้สึกว้าเววันนั้นผมกลับ
เอาเว้ย
ผม
แกร้องเพลงไปเนี่ยว่ะเวยอ่ะ
ไม่ใช่
ว้าวุ่น
นั่นแหละผมรู้สึกเศร้าใจแบบผมนอนข้างบทตลอดเลย
เออ
อ่าแล้วแกได้เปิดอ่านไหม
ใช่ อ่าน
อ๋อโอเค
แต่ปกติอ่านใน iPad ไม่ใช่หรอ
ไม่
อ้าว
คือ iPad เนี่ยสำหรับทำบทวิเคราะห์อีกที
อันนี้ซึม
อ๋
นึง
เออ
แต่
เป็นความเชื่อหรือเปล่า
อ
ไหนวะเนี่ย
ไม่ใช่ผมตั้งใจมาก
อ่
ผมอ่า
อืม
า
น
ใช่ไหมคะพี่ตุ๊กตาน้องตั้งใจไหมคะ หรือคุณป๊อปปี้ว่าไงคะ
ครับ
ส่งเรื่อยส่งเรื่อย
ถ้าน้องจะนอนกับบทขนาดนี้
ก็ต้องให้แล้วแหละ
energy ดีมากจริง
แล้วฝั่งพี่ลูกตาคะกับการได้ร่วมงานอีกครั้งหนึ่งกับค่ายเป็นไงบ้าง
ค่ะ สำหรับช่องวัน 31 เนอะเราเป็นตัวแทนผู้ชมเราก็ต้องบอกก่อนว่า บ้านนี้เขาเป็นครอบครัวที่น่ารักนะคะ ไม่ใช่แค่อันนี้ก็เราได้เพิ่งเห็นเพิ่งจบไปเลยจากดื้อเฮียเนอะแล้วก็ต่อเนื่องมาแล้วก็จริงๆเราได้รับ
ค่ะ
feedback มาตลอดเลย ว่าพอได้ดูอานนท์กับคุณคิงแล้วก็รอเมื่อไหร่พี่เจตจะมาซึ่งวันนี้นะคะ สิ้นสุดการรอคอยเนอะพี่เจตควงแขนพี่ไม้มาแล้วก็ขอให้ผู้ชมทุกคนนะคะ
อ่า
ที่เราตั้งตารอกันมาตลอดเนอะวันนี้ถึงเวลาแล้วขอให้ support กันเยอะๆนะคะ ทางช่องวัน 31 แล้วก็มีเผยแพร่แพลตฟอร์มอื่นๆด้วยและจะเห็นน้องๆ มาร่วมกิจกรรมในสถานีบ่อยๆ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
แต่นี้ยังมีแผนแบบหยิบเรื่องราวซีรีส์ของทางค่ายมาร่วมแจมกันในช่องบ่อยๆขึ้นไหมคะพี่ตา
นี่เลยค่ะวันนี้ต้องถามพี่วักพี่ออฟของเรา
พี่วา
พร้อมไหมคะพี่อ๊อฟ
แต่งตัวเป็นที่วางนิดนึง
ว่าเราจะเปิดตัวว่าพี่ออฟจะเล่นซีรีส์วาย่
ไม จะบ้าเหรอ
กับพี่ชีวินปะเนี่ย
ก็วันนี้แต่งตัวมาเป็นพี่วาก
วิศวะ comeback มาอีกแล้วใช่ไหม
กับพี่ชีวินหรือเปล่า
เออ วินวะกับหมอเหรอ
เฮ้ย เออว่ะ
จิ้นแล้วนะจิ้นแล้วนะ
จิ้นนะจิ้นนะ
ใช่ไหม
จิ้นแล้วนะ
อันนี้อะไรดี
ใช่นะ
ก็ต้องถามนายทุนว่าจะลงทุนให้พวกเราไหม
แต่แอบตอบคำถาม
ลงทุนเองเลย
เล่นเองเลยเหรอ
แอบตอบคำถามเมื่อสักครู่นี้นิดนึง
อ่ะ
ครับ
ว่าพี่ออฟ
เข้าสคริปต์
พี่ออฟเนี่ยได้ทักโปรเจกต์ปีหน้ามาแล้ว
อ่
เออ
ขอให้รอติดตามกันนะคะ
า
อ่า
โอเค
ค่ะ
ครับ
อ่ะทางไอซีอีอะค่ะก็
ครับผม
support กันมาตลอดเหมือนกัน
เช่นเคยเช่นเคยต้องบอกว่าจริงๆ หลายคนบอกว่าปีนี้ซีรีส์วายสายออฟฟิศกำลังมา มาจริงครับ แล้วก็มาอย่างต่อเนื่องด้วยป๊อปปี้ว่าตอนต้นปีเราเจอปรากฏการณ์ไปแล้วอย่างในกับอานนท์เนาะตอนนี้เราก็แบบป๊อปปี้ว่าจะเป็นปรากฏการณ์ต่อเนื่องแหละที่เราเชื่อว่ามันจะทำให้ โลกของออฟฟิศในซีรีส์วายแบบตื่นตาตื่นใจได้ในจักรวาลนี้นะครับแล้วก็ตัวละครต่างๆก็ยังโลดแล่นเหมือนเคย แล้วก็เมื่อกี้ได้มีโอกาสแบบเช็ค status ล่าสุดจากทั้งทางผู้จัดทั้งผู้กำกับแล้วว่ารับรองว่าความสนุกเอยรสเอยแล้วก็ความแซ่บ มากกว่าที่คาดหวังไว้มากกว่าที่เคยอ่านเจอแน่นอน เพราะฉะนั้นก็ติดตาม
ว้าว
ว้า
ได้ทั้งทางช่องวัน 31 และแบบ uncut ทาง iQIYI นะครับ
แต่ไอซีก็พร้อมที่จะ support บ้านนี้ไปเรื่อยๆเหมือนกัน
อ่า
ไปเรื่อยๆครับ จริงๆ บ้านนี้น่ารักกับเรามาตลอดเนาะกับบ้านของทางมันดีเวิร์คทางนักแสดงของดูมันดีเองด้วยอะไรเงี้ยครับผมเป็นการทำงานที่ป๊อปปี้ว่ามันไปด้วยกันจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ความตั้งใจของพวกเราไม่ได้ตั้งใจทำงานแค่เฉพาะตลาดประเทศไทยอย่างเดียว
ครับ อ่า
เราก็ตั้งใจจะนำเรื่องนี้ไปสู่ตลาดโลกให้ได้มากที่สุดเนาะเพราะฉะนั้นแบบไม่ว่าจะเป็นการทำงานแบบ local เองหรือว่า international เองแล้วก็พร้อม support ของนักแสดงเดี๋ยวจากนี้ไม่ใช่เฉพาะแบบในช่องวัน 31 ที่จะได้เจอนักแสดงต่างๆ เหล่านี้เนาะก็จะได้เจอทาง iQIYI ด้วยก็ไปโลดแล่นกันอยู่ ในหลาย ๆ กิจกรรมของพวกเราแน่นอนครับ ก็ฝากติดตามกันยาวๆ ตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับผม
ค่ะ
อยากให้พี่ออฟกับพี่ชีวินเล่าถึงความตั้งใจของน้องๆที่ทั้งสองได้สัมผัสนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
อ๋ออย่างที่บอกเลยครับว่าตั้งแต่น้องรู้ว่าน้องได้รับบทเนี้ยจริงๆเราก็มีการถามเนาะเพราะว่าถ้าย้อนไปตั้งแต่วันนั้นเลยแล้วก็ ถ้าเล่าได้แหละเนาะก็คือว่าเรามีการคุย
เราได้เลย แกเก็บไว้ทำไม
มี
ยิ่งน่าฟังเลยผมเล่าได้แล้ว
ว่าเรามีการคุยเนาะกับน้องจิมมี่ทอมมี่ด้วยแล้วก็ติวเตอร์ยิมกับการที่แบบโอเคเราจะต้องแบบ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เล่นเล่นต่อจากเขานะอะไรอย่างเงี้ยครับคือซึ่งน้องน่ารักกันมากๆเลยน้องก็คือมีการแบบพูดคุย ให้ทำความเข้าใจ
support
support ซึ่งกันและกันดีมากแล้วตัวน้องเองอะตั้งแต่วันนั้นอะน้องก็รู้สึกแบบเหมือนเขาเรียกว่าไงครับเหมือนมันเป็นเลเวลที่น้องแบบได้ขยับขึ้นมาแล้วก็ได้สัมผัสถึงความที่น้องตั้งใจแล้วก็เห็นความสำคัญกับโอกาสนี้มากๆครับอย่างที่บอกเลยผมก็คอยเช็คตลอดว่าแบบติวเตอร์ยิมเป็นยังไงบ้างครับตั้งแต่แบบ เวิร์กช็อปจนตอนเล่นซีรีส์ครับก็ไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่ทุกคนบอกว่าน้องไม่ตั้งใจแล้วเราก็ เห็นคือตัวผมเองถึงอาจจะไม่ได้กำกับเรื่องนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าคุยกับชีวินแล้วก็เช็คอะไรต่างๆอ่ะก็รู้สึกว่าน้องเต็มที่กับผลงานมากๆครับก็อยากให้ความเต็มที่เนี้ยส่งต่อไปถึงทุกคนแล้วก็ทุกคนแบบว่าสนับสนุนน้องๆด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะจริงๆก็ตั้งแต่เวิร์กช็อปเนาะตั้งแต่แรกเลยอะไรเงี้ยหลังจากที่รู้ว่าจะเป็นติวเตอร์ยิมก็ได้วิดีโอคอลคุยกับน้องยิมอะไรเงี้ยก็เหมือนคุยกันจริงๆตอนแรกน้องยิมก็ค่อนข้างกลัว เพราะว่าได้ยินรุ่นพี่เขามาเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็กลัวพี่ชี
ใช่ ชื่อเสียงเรียงนามของพี่ชีมายาวไกล
ผมก็กลัว
เออ
มาก
ใช่
เออ
ชื่อเสียงคือยิ่งใหญ่สุด
ก็มีการนั่นกันอะไรเงี้ยคุยกันอะไรเงี้ยหลังจากนั้นเราก็ตกลงวิธีการทำงานร่วมกันแล้วก็จริงๆแล้วเป็นน้องสองคนมากกว่าหรือน้องแสดงคนอื่นๆด้วยที่ไม่เคยทำผิดข้อตกลงเลยอะไรเงี้ยข้อตกลงพวกเราอาจจะดูแบบน่ารักนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่พี่ชีก็มีผิดบ้างพี่ยิมก็มีงอนบ้างเล็กๆน้อย
ใช่
ๆนี่พี่เจหรือเปล่าเนี่ย
ๆเออแต่ก็คือน้องๆตั้งใจมากๆจริงๆแบบทีมงานทุกคนพอเห็นน้องๆทำรู้สึกว่าอุ้ยสงสารและเหนื่อยแทนน้องมันมีบางวันที่ฮังเตอร์และยิมป่วยจะต้องมาแบบทำงานอะไรเงี้ยคือน้องก็พอแบบคัดน้องก็กิน
อืม ก็ยังแบบ น้องก็คือสู้เพราะว่า
อืม
ก็ถามเหมือนกันว่ายกไหมหรือยังไง
ใช่ตอน
อืม
อย่างเงี้ย
แรกพี่อ๊อฟก็โทรมาถามเหมือนกันว่าไหว
เออว่ายก
ไวไหม
ไหมยกไหมแต่เหมือนเราก็รู้ว่าถ้าเกิดเรากินยาอันนี้อันนี้ร่างกายเราจะโอเคประมาณ
เออ
ก็ยิมหนึ่งวันกินกาแฟไป5แก้ว
นี้
อ่า
อันนั้นเรื่องหน้า
กาแฟนมไงเคล็ดลับ
อ๋อเรื่องนะอ๋อ
หน้าเรียวหน้า
อ๋อ
เขามีสูตร
จริงปะเนี่ย
ไม่มันคือ
ไม่
เขาเป็นสูตร
สูตร
กาแฟนมห้าแก้วทำให้
สูตร
ที่ยิมกินกาแฟนี่ไม่ใช่
หน้าเล็กลง
หน้าเล็กลง
เลยนะ ทำให้หน้าเล็ก
จริงปะเนี่ย
จริงไหมหรอ
ลง
แค่ยิมคนเดียวนะ
ไม่เพิ่งรู้ อ๋อเหรอ
แค่ยิ้มเดียว
ยิ้มกินไปเองหรือเปล่า
ไม่ยิมอะทดสอบมาแล้ว
เออเออโอเค
คือวันนี้ยิมก็ใช้อีกแบบหนึ่งวันเนี้ย
ที่มันเป็นความสุขภาพ
ถ้าพี่ชีไม่เชื่อพี่ชีลองดู
ฉันกลัวจะเท่าพี่ออฟมาสิ
บูลลี่เหรอ
แรงมากพี่ชี
น่ารัก
ไม่ทันละ
น่ารักอืม
ฝากเนาะฝากหน่อยค่ะพี่อ๊อฟ
โอเค ครับก็ขอฝากซีรีส์นะครับพี่เจตคนกลางด้วยนะครับก็อย่างที่บอกเลยว่าก็เป็นอีกหนึ่งรสชาตินะครับของทางมันดีแล้วก็ดูมันดิในปีนี้เลยครับก็คิดว่าแบบไม่ได้ซ้ำกับทุกเรื่องของเราที่ผ่านมาในปีนี้แน่นอนครับแล้วก็อย่างที่บอกเลยว่าน้องๆแล้วก็ทีมงานตั้งใจมากๆครับแล้วก็เราเดินทางกันมายาวนานก็อยากจะฝากทุกคนด้วยนะครับสนับสนุนพี่เจตคนกลางด้วยนะครับก็ติดตามได้เลยนะครับทางช่องวัน31นะครับเวลา 4 ทุ่ม 15 นาทีนะครับแล้วก็ทาง YouTube Mandee Channel แล้วก็ทาง iQIYI นะครับเป็น uncut เดียวที่อยู่ตรงนี้นะฮะก็เวลา 5 ทุ่ม 15 นะครับ
เลือกไป
เดี๋ยวต้องมีใครอยากฝากอะไรไหม
น้องน้องน้องฝากเออ
อ่ะพี่ยิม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 จัด
ครับเลือก
ฝากแบบพี่เจตได้ไหม
อ่ะเป็นพี่เจตให้ดู
อ่าเป็นพี่เจตให้ดูหน่อย
แล้วทุกคนจะรู้เลยว่าไม่ต่างจาก
เล่นใหญ่
ไป
หมูยิมเอาแว่นไหม
อ่ะก็ ก่อนเล่นต้องทำท่าอะไรก่อนทำ
เอาแว่นไหมอ่ะ
เอาออก
เอ้ย
โอ้แว่นก็มา อ่ะ
ครับยังไงก็ต้องฝากพี่เจตคนกลางด้วยนะ เพราะว่าจะ on air ในวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้แล้วนะฮะสำหรับใครที่ไม่ได้ดูวันนี้อย่าเสียใจไป เพราะว่าเราเนี่ยจะได้ดูพร้อมกันอีกทีในวันที่ 10 ทุกวันศุกร์ 15 4 ทุ่ม
4 ทุ่ม 15
15
วันที่ 10 พฤศจิกายน
วันที่ 10 พฤศจิกายนเวลา 4 ทุ่ม 15 นะครับ ที่ช่องวัน 31 แล้วก็ดู uncut ได้ที่ iQIYI นะครับ แล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่ Mandee Channel นะครับ
เออ
เก่งมากพี่
เวอร์ชันน้องไม้อะค่ะ
เอาเวอร์ชันออกมา
ครับผมก็อยากฝากพี่เจตคนกลางด้วยนะครับ ก็ on air วันที่ 10 พฤศจิกายนนี้นะครับ เวลา 4 ทุ่ม 15 นะครับ แล้วก็ ย้อนหลังที่ Mandee Channel ครับ แล้วก็ uncut ที่ iQIYI ครับผมก็อยากฝากผมกับพี่เจตด้วยนะครับ แล้วก็นักแสดงคนอื่นๆด้วยครับ
โอ้ยเสียงหล่อจังอะ
เอ้ย
แล้วหล่อไหมครับ
พวกเรา